สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง จากความเดิมในตอนที่แล้ว เพื่อนเก่าของพระเอกก็คือยองจู ได้ย้ายมาโรงเรียนเดียวกันกับเขา ซึ่งทั้งสองคนก็เคยเป็นเพื่อนรักกัน แต่ว่ามีเหตุที่ทำให้ทะเลาะกันจึงเลิกเป็นเพื่อน พอทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้ง ทั้งคู่จึงกลายมาเป็นคู่ปรับที่ยองจูไม่ค่อยชอบหน้าพระเอก เรียกว่าเกลียดก็ว่าได้ ด้วยความน่ารักของนางเอกที่คอยเป็นมิตรทั้งพระเอก และพูดคุยกับยองจูได้ในหลาย ๆ เรื่องทำให้ยองจูหวั่นไหวและเริ่มชอบนางเอกขึ้นมา แต่ว่านางเอกของเราก็เหมือนจะเคยแอบชอบพระเอกตั้งแต่เด็ก จนตอนนี้เธอก็ยังหวั่นไหวให้เขาอยู่ดี เธอจึงตัดสินใจวิ่งไปหาเขาที่บ้าน และบอกว่าฉันมีเรื่องจะบอกนาย คือฉันอยากจะลองอีกสักครั้ง อย่าบอกนะว่านางเอกตั้งใจมาสารภาพรักกับเขาน่ะ แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อ เราอย่ารอช้าไปรับฟังสปอยกันต่อได้เลย แต่ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ พระเอกก็ได้ย้อนนึกไปตอนเด็ก พอเขาได้ของขวัญจากเธอนั้น ที่เธอทำไม้เป็นรูปหัวใจ และเขียนความในใจมาให้ โดยเธอได้เขียนว่าฉันชอบนาย ตอนนั้นเขาก็ได้ทำไม้รูปหัวใจ เพื่อจะเขียนตอบกลับว่าเขาก็ชอบเธอเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กและเขินอาย จึงทำให้เขาพูดจาแบบนั้นไปกับเพื่อนทำให้นางเอกได้ยินไม่พอใจแล้วก็เดินมาชกทำให้เขาไม่ได้เอาของขวัญที่ทำให้กับเธอไป และนั่นมันก็ทำให้พวกเขาคอยเลี่ยงหน้ากันจนมาถึงม.ปลายนางเอกก็ได้บอกว่าฉันอยากจะลองดูอีกสักครั้ง จู่ๆตอนนั้นปู่ก็ได้เรียกเธอ โดยสิ่งที่เธอพูดก็คือ เธอจะขอให้ปู่ช่วยสอนเทคนิคการทำไม้ให้กับพวกเรา มาเริ่มเรียนตั้งแต่พื้นฐานเหมือนตอนยังเด็ก ปู่ก็ได้สอนเขาและเธอทำไม้เพื่อจะลงแข่ง ทั้งสองคนก็ได้ฝึกกันอยู่นาน เธอก็บ่นว่านายนี่ไม่ได้ปู่มาเลยสักนิด ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนเพื่อจะลงแข่ง เขาก็พูดสวนว่าเดี๋ยวฉันก็เก่งขึ้นเองนะงานไม้ตอนนี้มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำได้ วันต่อมาพระเอกก็ได้มาหาครูใหญ่เพื่อจะขอพวงกุญแจชุดเทควันโดคืน พอเรื่องมันก็จบไปแล้ว ส่วนคนที่ทำก็มาสารภาพ มันเป็นของสำคัญของผมได้โปรดคืนให้ผมด้วยเถอะแต่ครูใหญ่ก็บอกว่าฉันไม่เชื่อและคิดว่านายนั่นแหละที่ทำ เพราะงั้นฉันจะไม่คืน ซอยอนก็บังเอิญเดินมาได้ยิน เธอจึงมาคุยกับพระเอกแล้วบอกว่าให้เลิกพูดถึงเรื่องคนที่โยนกระถางต้นไม้ใส่รถประธานซะ อย่าไปขุดคุยอะไรมันอีก ฉันลำบากแทบตายกว่าจะแก้ไขมันได้ เขาก็พูดสวนว่าขอบคุณนะที่ดูแลยองจู แต่ว่าเขาทำบางอย่างตกเอาไว้บนดาดฟ้า ครูใหญ่คิดว่าเป็นของฉัน ฉันต้องเอากลับไปคืนให้เขาเพราะมันสำคัญกับยองจูมาก ครูก็ได้แจ้งหัวข้อการแข่งขัน งานไม้ของมหาลัยจินซอ เป็นม้านั่งยาว2ที่นั่ง ครูจึงให้จับคู่กันและลองฝึกซ้อม โดยนางเอกกับพระเอกก็ได้คู่กัน พอพระเอกกลับมาถึงที่บ้าน เขาก็ได้เห็นปู่ของเขานอนหมดสติ เขาที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจและรีบวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อพาส่งโรงพยาบาล หมอก็ได้แจ้งว่าต้องผ่าตัดฉุกเฉิน ต้องผ่าตัดดามขดลวดเพื่อขยายหลอดเลือดเทียมที่หัวใจ พระเอกก็ได้มานั่งรออยู่ที่หน้าห้องผ่าตัด จังหวะนั้นนางเอกก็ได้มาที่บ้านของเขา เพื่อจะมาฝึกซ้อมเรียนกับปู่เหมือนเดิม เธอก็ได้มาเห็นข้าวของกระจัดกระจายและประตูเปิดเอาไว้ เธอจึงรีบโทรไปถามพระเอกแล้วก็รู้ว่าปู่เข้าโรงพยาบาล เธอจึงรีบไปหาเขาที่นั่น เธอก็ได้ถามว่าปู่ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม เขาก็บอกว่าใช่ปู่ได้รับการผ่าตัดก็ผ่านไปได้ด้วยดี เธอน่าจะมาพรุ่งนี้ก็ได้ไม่ต้องรีบมา เธอก็พูดสวนว่าก็ฉันกลัวนี่นา กลัวว่านายจะนั่งร้องไห้อยู่ที่ไหนสักที่ งั้นพรุ่งนี้ฉันจะแวะมาใหม่ ระหว่างที่เธอรอรถกลับบ้าน เธอก็นึกขึ้นได้ว่าพระเอกคงไม่ได้เตรียมของมาแน่ๆ เธอจึงกลับไปเอาของใช้ แล้วก็กลับมาที่โรงพยาบาล เพื่อเอาข้าวของมาให้กับเขา นางเอกของเราก็คือโคตรน่ารักเอาใจใส่และคอยดูแลพระเอกตลอดเลยพอปู่ฟื้นขึ้นมาก็ได้โทรคุยกับเจ้าของบ้านเรื่องที่เข้าโรงพยาบาลจึงขอเลื่อนย้ายออกไปอีกสักหน่อยปู่ก็ได้มาคุยกับพระเอกบอกว่าเรามีปัญหาแล้วล่ะค่ารักษาพยาบาลมากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้เรื่องย้ายบ้านฉันจะจัดการเองแกก็ตั้งใจเรียนไปไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้นพระเอกจึงกลับมาที่บ้านเพื่อโพสต์ขายของใช้จะได้เอาเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้านใหม่ครูใหญ่ก็ได้มาคุยกับครูอีเพื่อขอให้ดูแลคู่แฝดแจฮีกับแจฮยอกพอทั้งคู่เป็นหลานของประธานคู่แฝดก็ไม่ได้เข้าวิชาที่เป็นพวกศิลปะหรือพละโดยจะอ้างว่าไม่สบายและไม่แอบฝึกซ้อมทำงานไม้กับครูอีซอยอนที่เห็นท่าทางแปลกๆเธอจึงตามไปแล้วก็พบว่าครูอีสอนให้กับคู่แฝดแค่นั้นทั้งๆที่เธอและคนอื่นก็แข่งเหมือนกันเธอจึงถามครูอีว่าโลกของเรามันเอียงถึงขั้นที่ครูเลือกปฏิบัติเลยเหรอครูก็บอกว่าฝีมือคู่แฝดตามเธอไม่ทันครูจึงต้องคอยสอนเพราะพวกเขายังไม่เก่งเธอจึงบอกว่าขอให้ครูหยุดทำแบบนี้ซะไม่งั้นหนูจะโพสต์เรื่องนี้ลงเว็บไซต์กระทรวงศึกษาธิการครูอีจึงมาคุยกับครูใหญ่เพื่อบอกว่าผมสอนคู่แฝดนอกเวลาเรียนไม่ได้แล้วครูใหญ่จึงบอกว่าฉันได้ยินว่ากรรมการในการแข่งขันเป็นรุ่นพี่มหาลัยของนายนายน่าจะถือโอกาสไปเจอเขาหน่อยแค่ขอนามบัตรเขามาแล้วก็เอานามบัตรฉันให้กับเขาไปครูใหญ่ต้องการให้คู่แฝดชนะการแข่งขันวันนี้ก็เป็นวันเกิดของยองจูพระเอกจึงมาดักรอเขาและถามว่าเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะไม่คิดถึงฉันมั้งหรอสุขสันต์วันเกิดนะยองจูที่จริงฉันก็อยากจะซื้อของขวัญให้นายแต่ว่าช่วงนี้ฉันถังแตกจริงๆขอโทษด้วยเขาก็พูดสวนว่าอย่ามาสนใจเรื่องไร้สาระและเตรียมตัวแข่งให้ดีอย่าทำลายโอกาสของจีวอนจากนั้นเพื่อนพระเอกก็ได้เอาเบอร์โทรและสถานที่ที่ให้เช่าบ้านพักให้กับเขาโดยเลิกเรียนจะพาไปลองดูด้วยกันระหว่างที่ทุกคนมาลองทำโต๊ะนั่งเพื่อจะลงแข่งพระเอกก็เอาแต่สนใจโทรศัพท์เพราะเขาได้ส่งข้อความถามหลายที่ว่าพอจะมีบ้านเช่าที่ไหนว่างและพอจะให้เขาย้ายเข้าไปได้บ้างตอนนั้นเขาก็เผลอวางเลื่อยเอาไว้ทำให้มันจะตกไปโดนนางเอกแต่ยองจูก็ได้คว้าตัวเธอหลบได้ทันเขาจึงถามว่าทำอะไรของนายต้องให้เกิดเรื่องก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมาขอโทษถ้ามีเรื่องให้คิดก็อยู่ให้ห่างเครื่องมือพระเอกจึงขอโทษเธอและบอกว่าฉันทำไม่ได้จากนั้นเขาก็วิ่งออกไปทางด้านครูอีก็ได้มาหารุ่นพี่ของเขาเพื่อจะมาบอกว่านักเรียนเราเข้าร่วมแข่งการแข่งขันนี้ด้วยและเขาก็ยื่นนามบัตรให้กับรุ่นพี่ไปบอกว่าครูใหญ่อยากจะพบพี่แล้วก็ให้นามบัตรแถมยังขอนามบัตรรุ่นพี่ด้วยรุ่นพี่ที่เห็นแบบนั้นก็เข้าใจและจะช่วยให้นักเรียนโรงเรียนเขาชนะครูอีก็รู้สึกว่านี่มันไม่ถูกต้องฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเขาจึงเอานามบัตรคืนแล้วบอกว่าผมรู้ว่าพี่ไม่ทำเรื่องอะไรแบบนั้นรุ่นพี่ก็พูดสวนว่าฉันเริ่มสับสนในตัวนายแล้วนะว่านายต้องการอะไรกันแน่ทางด้านยองจูก็ได้เดินมาส่งซอยอนเพื่อจะไปส่งขึ้นรถกลับบ้านจังหวะนั้นเธอก็ได้ยื่นของขวัญให้กับเขาเพราะเธอรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดซึ่งของขวัญมันก็คือถุงมือเขาก็ได้ขอบคุณสำหรับของขวัญภาพก็ได้ตัดมาที่นางเอกก็ได้สงสัยว่าพระเอกมีเรื่องอะไรหรือเปล่าเธอจึงโทรไปถามเพื่อนสนิทของเขาจนเธอได้รู้ความจริงที่เขาดูเครียดและไม่มีเวลาเพราะมัวแต่หาบ้านเช่าใหม่ตอนนั้นพี่ชายของยองจูก็ได้มาที่ร้านค้าเพื่อจะมาซื้อเค้กเพื่อจะไปฉลองวันเกิดให้กับยองจู นางเอกที่ทำงานอยู่ที่นั่นเธอจึงฝากช็อกโกแลตเอาให้กับเขาเพื่อให้เป็นของขวัญวันเกิดพอพี่กลับมาถึงที่บ้านก็เรียกให้ยองจูมาเป่าเค้กฉลองด้วยกันแล้วพี่ก็ยื่นของขวัญที่นางเอกฝากมาให้กับเขาเขาที่เห็นแบบนั้นก็รีบหยิบแล้วก็ดีใจใหญ่เขาแทบจะไม่ทันมันเลยเก็บไว้อย่างดีจากนั้นเขาก็ส่งข้อความขอบคุณเธอนางเอกที่เลิกงานเธอจึงรีบไปหาพระเอกที่โรงพยาบาลแล้วเธอก็คุยกับเขาว่าฉันรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะนายกำลังหาบ้านใหม่ใช่ไหมบ้านฉันมีห้องว่างอยู่ชั้นบนดาดฟ้านายย้ายมาอยู่บ้านฉันเอาไหมคนเช่าเพิ่งย้ายออกไปนายกับปู่มาอยู่ที่นั่นได้จนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแต่เขาก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าฉันจะจัดการเองวันต่อมาปู่ก็ได้ออกจากโรงพยาบาลโดยท่านก็ได้คุยกับพระเอกบอกว่าฉันจัดการเรื่องบ้านได้เรียบร้อยเป็นบ้านของคนที่รู้จักไม่ต้องจ่ายค่ามัดจำย้ายไปอยู่ที่นั่นได้เลยพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ดีใจจากนั้นเขาก็ได้รีบมาที่โรงเรียนเพื่อมาช่วยนางเอกทำมานั่งเขาก็ได้บอกว่าปู่ของฉันออกจากโรงพยาบาลแล้วนะแถมตอนนี้พวกเราก็ได้บ้านใหม่แล้วเธอไม่ต้องเป็นห่วงสนใจแค่การแข่งขันก็พอพอเลิกเรียนเขาก็ได้มาเก็บข้าวของเพื่อจะย้ายไปบ้านใหม่บ้านหลังที่เขาย้ายไปนั้นมันก็คือบ้านของนางเอกนั่นเองโดยความจริงแล้วแม่ของเธอได้ไปเยี่ยมปู่และรู้ว่าท่านกำลังมีปัญหาจึงให้ย้ายมาอยู่บ้านชั้นบนของพวกเราก่อนก็ได้ยังไงก็เป็นคนรู้จักกันแถมท่านก็ยังคอยช่วยเหลืออะไรครอบครัวเรามากมายและยังขอให้อย่าเพิ่งบอกพระเอกนะจีวอนถามให้เขาย้ายมาอยู่ด้วยกันแต่ว่าเขาก็ปฏิเสธรอย้ายเข้ามาแล้วฉันจะคุยกับเขาเองจากนั้นทุกคนก็ได้มานั่งทานอาหารด้วยกันอย่างสนุกสนานพี่ชายของยองจูก็ได้นัดครูอีมาพบพอครูเห็นก็ต้องตกใจเพราะไม่คิดว่าเขาจะเดินไม่ได้พอรู้เรื่องราวทั้งหมดครูก็บอกว่าตอนนั้นฉันบอกพวกเขาแล้วว่าต้องเปลี่ยนกระเช้าไฟฟ้าฉันไม่รู้เลยว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับนายเขาก็พูดสวนว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่หัวหน้าออกไปต้องบอกก่อนนะคะครูอีเมื่อก่อนเป็นหัวหน้าในไซต์งานของบริษัทซังลิมแล้วพี่ชายของยองจูก็มาฝึกงานหลังจากที่เขาลาออกไปครูอีก็ถามว่านายฟ้องร้องเรียกค่าชดเชยแล้วใช่ไหมแล้วบริษัทว่ายังไงบ้างเขาก็บอกว่าเรื่องการพิจารณาคดีหัวหน้าช่วยไปเป็นพยานให้ผมได้ไหมอยากให้การว่าหัวหน้าได้บอกพวกเขาแล้วว่าต้องเปลี่ยนกระเช้าไฟฟ้าครูอีก็บอกว่าคำให้การของฉันอาจจะช่วยอะไรนายไม่ได้จากนั้นเขาก็กลับมาที่บ้านเพื่อมาคุยกับยองจูว่าตอนที่ฉันทำงานครูอีก็อยู่ที่นั่นด้วยถึงตอนนั้นเขาจะเป็นหัวหน้าแต่เขาก็เป็นคนเดียวที่ดูแลพวกเราอย่างดีแถมยังเป็นคนบอกกับบริษัทว่าต้องเปลี่ยนกระเช้าไฟฟ้าแต่ตอนที่ฉันเกิดอุบัติเหตุเขาไปทำงานที่ไซต์งานอื่นนานแล้วถ้าบริษัททำตามที่เขาบอกอุบัติเหตุก็คงจะไม่เกิดนายก็ทำตัวดีๆกับครูล่ะฉันขอให้เขาช่วยดูแลนายเป็นพิเศษวันเวลาก็ได้ผ่านไปการที่พระเอกมาอยู่ร่วมบ้านด้วยก็มีทั้งเรื่องสนุกและก็เรื่องเขินที่ต้องพบเจออยู่เสมอเวลากางเกงในเขาตกลงมานางเอกก็จะเป็นคนหยิบมันหรือแม้แต่เวลาที่เธอกับพี่สาวแย่งเสื้อในเขาก็ดันมาเห็นซะงั้นทั้งสองคนจึงเขินเวลาที่เจอหน้ากันแถมเวลาจะไปโรงเรียนเขาและเธอก็ได้ตกลงกันว่าพวกเราควรจะแยกกันไป เพราะไม่อยากให้คนอื่นรู้เรื่องที่เขามาอยู่ร่วมบ้านกับเธอ และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันแข่งขันงานไม้ ประธานก็ได้นั่งรถมาส่งหลานแฝดของเธอด้วยตัวเอง โดยการแข่งขันก็ได้เริ่ม จะเป็นการแข่งขันทักษะฝีมือช่างไม้ ซึ่งมีเวลาให้ทำ4 ชั่วโมง เพื่อสร้างม้านั่งยาว2ที่นั่ง ให้ใช้เครื่องมือที่วางอยู่บนโต๊ะเท่านั้น ทั้งทางฝั่งพระเอกและนางเอกก็ตื่นเต้น และก็ช่วยกันทำให้ออกมาดีที่สุด ส่วนยองจูกับซอยอนก็ช่วยกันทำเป็นทีม พอทุกคนทำเสร็จเรียบร้อย ถึงเวลาที่คณะกรรมการตรวจดูม้านั่งของทุกคน ครูก็ได้ชมทุกคนแล้วบอกว่าโรงเรียนเราต้องได้สักเหรียญแน่ๆเลย พอม้านั่งของคู่ยองจู มันทำออกมาได้ดีมากจริง ๆ ตอนนั้นประธานก็ได้มาร่วมงานแข่งขันด้วย ทุกคนที่เห็นก็รีบเข้ามาทำความเคารพกันใหญ่ รวมไปถึงรุ่นพี่กรรมการคนนั้นก็รีบมารับหน้า แถมยังบอกเจ้าหน้าที่คนอื่นว่าม้านั่งของคู่แฝดได้ตรวจดูเรียบร้อย ให้ไปตรวจของคนอื่นแทน หนุ่มแว่นคนนี้ก็ได้มาลองจับม้านั่งของยองจูและซอยอน เขาก็ประทับใจในฝีมือของคู่นี้มาก ส่วนของนางเอกกับพระเอกก็ได้ประกอบผิดทำให้เธอไม่มีสิทธิ์ได้รับรางวัล กรรมการก็ได้ประกาศว่าเหรียญทองแดง คู่ที่ได้ไปก็คือยองจูและซอยอน ส่วนเหรียญทองที่ชนะอันดับหนึ่งก็คือคู่แฝดหลานของประธาน ประธานก็ได้เดินมาขอบคุณรุ่นพี่ว่าเขาทำดีมาก รวมถึงขอบคุณครูอีเหมือนกัน ที่แนะนำเขาให้ได้รู้จัก ยองจูที่เห็นและได้ยิน เขาจึงเข้าใจผิดว่าทั้งหมดครูอีก็มีส่วนรู้เห็น ครูขี้โกงช่วยคู่แฝดนั่น เขาจึงมาพูดว่าพี่ผมคิดผิดที่บอกว่าครูเป็นคนดี ตอนแรกผมเกือบจะเชื่อแล้ว ทั้งครูและประธานก็ไม่ต่างกัน ตอนนั้นหนุ่มแว่นก็ได้มาขอคุยกับยองจู เพราะเขาประทับใจในฝีมือทำไม้ของเขา โดยเขาเป็นรองประธานเกี่ยวกับการทำเฟอร์นิเจอร์ของบริษัทชื่อดัง เขากำลังรวบรวมเด็กม.ปลายที่มีฝีมือ เข้าร่วมโปรเจกต์เพื่อสังคมโดยการใช้งานไม้ เราจะมีเงินก้อนหนึ่งให้ แต่ต้องขึ้นอยู่กับผลงานของแต่ละคน และก็ให้จัดตั้งทีมถ้าชนะในการร่วมแข่งโปรเจกต์นี้ ก็จะได้เข้าร่วมทำงานกับบริษัทเรา ครูใหญ่ก็ได้มาคุยกับครูอีว่าฉันได้ยินไม่เหมือนกับที่นายบอก หรือว่าฉันมองนายผิดไป นายทำแบบนั้นทำไม เรื่องที่บอกรุ่นพี่ของนายไม่ให้เข้ามาช่วย ถ้าฉันไม่ไปเจอเขาก็คงไม่รู้ความจริง ฉันหวังว่านายจะไม่ทำนอกเหนือจากคำสั่ง แค่ทำตามที่ฉันบอกก็พอ แบบนั้นมันจะง่ายกว่า เขาบอกว่าครูใหญ่กับประธานแม่งโคตรเลวสุดๆ เป็นผู้ใหญ่แต่เข้าไปยุ่งเรื่องของเด็ก และใช้เส้นสายให้หลานตัวเองชนะการแข่งขัน ทางนางเอกก็ได้มานั่งม้านั่งที่เธอทำแข่ง เพราะเธอรู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียดายที่จะต้องทิ้ง แต่พอเธอนึกถึงเธอและพระเอกทำมันด้วยกัน เธอจึงไม่อยากทิ้งมันไป ยองจูก็ได้เดินมาเห็นเขาจึงแนะนำว่างั้นเราเอากลับไปบ้านเธอกันไหม และเขาก็ได้เอาขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็จูงกับเธอเพื่อนำไปส่งที่บ้าน เธอก็ได้ขอบคุณเขาที่ช่วย แล้วก็มีเรื่องที่อยากจะขอโทษ นั่นก็คือวันแรกที่นายมาโรงเรียนของเรา ตอนที่กางเกงนายขาด ฉันเป็นคนทำกาวหกใส่เก้าอี้นายเอง ฉันขอโทษฉันผิดไปแล้ว เขาก็ได้พูดสวนว่าฉันว่าจะลากตัวคนทำมาลงโทษ แต่เขาก็ต้องแพ้ลูกอ้อนของเธอ และก็ยอมยกโทษให้ พอเขายกมาถึงที่บ้านเธอนั้น เธอก็ได้ขอบคุณและก็บอกให้เขากลับไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะให้พ่อมาช่วยขนไปเอง ซึ่งเธอไม่อยากให้เขามาเห็นว่าพระเอกอยู่ที่นี่เหมือนกัน จู่ๆยองจูก็ได้เดินกลับมา แล้วบอกว่าฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอน่ะ ตอนนั้นพระเอกก็ได้เปิดประตูออกมาพอดีทำให้ทั้ง3คนเจอกัน ทั้งเธอพระเอกและก็ยองจู ก็ต่างตกใจและก็อึ้งที่เห็นยองจูก็บอกว่าฉันมีเรื่องจะบอกเธอน่ะแต่ว่าพรุ่งนี้พวกเราค่อยคุยกันก็ได้พระเอกก็ได้ช่วยยกมานั่งแล้วก็มานั่งคุยกับเธอเขาก็บ่นว่าทำไมต้องวุ่นวายและเอานี่กลับมาคนเดียวจนกลายเป็นแบบนี้ล่ะเธอก็งอแงบอกว่าฉันจะอธิบายเรื่องนี้กับยองจูยังไงนายจะไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าฉันบอกไปตามความจริงซึ่งเขาก็ยอมให้เธอบอกไปตามตรงนั่นแหละพอตอนเช้านางเอกจึงรีบมาบอกความจริงและจะอธิบายให้ยองจูฟังแต่เขาก็บอกว่าฉันรู้ว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างไม่ต้องอธิบายหรอกเพราะฉันก็ไม่อยากรู้เรื่องของกีจุนเมื่อวานที่ฉันมีเรื่องจะพูดก็คือว่าหลังจากการแข่งขันมีคนยื่นข้อเสนอให้กับฉันถ้าเธอสนใจจะเป็นไรไหมถ้าฉันจะชวนเธอเข้าทีมนางเอกก็สนใจมากแล้วก็ตกลงโดยทั้งคู่ก็ได้มาปรึกษาครูประจำชั้นและก็ได้ส่งรายงานแจ้งให้ทางโรงเรียนได้ทราบเรียบร้อยโดยครูสาวจะมาเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนแถมยังมีครูอีช่วยอีกแรงยองจูที่เห็นแบบนั้นจึงขอบอกว่าไม่เอาครูอีมาเป็นที่ปรึกษาช่วยเพราะครูน่าจะเป็นคนที่เห็นค่าของคนที่ทำงานหนักจากนั้นเขาก็ได้มาคุยกับนางเอกบอกว่าเธอก็เห็นที่ครูอีทำฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกนางเอกจึงถามว่านายคิดว่าครูอีช่วยแฝดในการชนะการแข่งขันงั้นหรอมันอาจจะไม่เกี่ยวกับครูก็ได้นะเราทุกคนเป็นลูกศิษย์ของเขาเป็นไปไม่ได้หรอกครูอีก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ครูสาวฟังฉันยอมเป็นคนกลางก็เพราะไม่อยากให้เด็กๆต้องเจ็บปวดแต่มันก็ไม่ได้ผลโรงเรียนทำแบบนี้กับเด็กๆได้ยังไงจากนั้นครูก็ได้มาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบถึงเรื่องโปรเจกต์และถ้าใครสนใจให้ไปถามยองจูได้เลยโดยโปรเจกต์นี้จะมีการแข่งทั่วประเทศถ้าทีมไหนชนะมีสิทธิ์เข้าร่วมทำงานกับบริษัทซึ่งก็มีหลายคนที่สนใจและขอเข้าร่วมทีมพระเอกก็ได้เดินมาขอเข้าร่วมด้วยแต่ยองจูก็บอกว่านายมันสนใจแต่ตัวเองไม่สนว่าเพื่อนจะเป็นยังไงนายทำทุกอย่างเพื่อความสนุกพอนายเบื่อก็จะทิ้งมันฉันไม่อยากทำงานกับไอ้ทุเรศอย่างนายพอเลิกเรียนยองจูก็เห็นว่าซอยอนท้องร้องเขาจึงชวนเธอมาทานอะไรที่ร้านของเขาจู่ๆตอนนั้นนางเอกก็มาที่ร้านเหมือนกันโดยเธอก็อยากจะมาคุยเพื่อขอให้พระเอกเข้าทีมนั่นแหละเขาที่เห็นเธอจึงให้มานั่งโต๊ะด้วยกันเธอก็ถามว่าฉันนั่งด้วยจะไม่เป็นไรใช่ไหมถ้าพวกนายเดทกันอยู่ให้ฉันไปนั่งตรงนู้นก็ได้เขาก็พูดสวนว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกแม่ของเขาก็ได้มาเสิร์ฟอาหารและก็พูดว่าสำหรับแฟนยองจูต้องทำให้เยอะๆช็อกโกแลตที่เธอให้เขามาเขาเก็บมันไว้อย่างดีเลยแหละแม่ขอทานแค่ชิ้นเดียวเขาก็ไม่ยอมให้เลยซอยอนก็พูดสวนว่าหนูคือแฟนของยองจูต่อไปหนูจะแวะมาที่นี่กับยองจูบ่อยๆนางเอกก็ถามเขาว่านายไม่ได้บอกที่บ้านใช่ไหมว่านายมีแฟนและที่ฉันมาก็เรื่องกีจุนน่ะนายให้เขาเข้าร่วมทีมกับเราไม่ได้หรอเขาก็พูดสวนว่าเธอมาถึงที่นี่เพื่อพูดเรื่องนี้ใช่ไหมแต่ขอโทษนะฉันทำงานกับเขาไม่ได้ครูก็ได้มอบหมายงานให้กับทุกคนให้ไปเยี่ยมชมสถานที่พวกนี้ที่ครูมีให้จะเลือกไปที่ไหนก็ได้ไปถ่ายรูปโดยใช้สิ่งที่เรียนมาเขียนรายงานและนำเสนอหน้าชั้นเรียนนางเอกก็อยากจะไปสถานที่ที่มันไกลๆยองจูว่าแต่มองแล้วก็อยากจะไปที่นั่นกับเธอด้วยแต่ว่าเขาก็ไม่กล้าชวนแจฮีก็ได้มาคุยกับยองจูเพื่อจะเข้าร่วมทีมโปรเจกต์เขาก็ได้บอกว่าถ้าเธอมาอยู่กับเรา มันจะไม่เป็นเหมือนครั้งที่แล้วหรอฉันรู้ประธานและครูอีแอบช่วยคู่แฝดให้ได้ที่หนึ่งเธอก็บอกว่าครูอีไม่เกี่ยวนะที่จริงกรรมการตัดสินเป็นรุ่นพี่ของครูอีน่ะโรงเรียนเลยสั่งให้เขาไปคุยกับกรรมการแต่ครูอีไม่ยอมทำตามที่บอกครูใหญ่จึงโกรธเขามากฉันอยากจะเข้าร่วมทีมจริงๆเพราะว่าฉันชอบงานไม้มากและฉันก็อยากทำมันกับเพื่อนน่ะวันต่อมานางเอกก็ได้เตรียมตัวไปทำงานเยี่ยมชมสถานที่ที่ครูสั่งตอนนั้นเธอก็ได้หาตลับเมตรในกล่องเครื่องมือจนเธอพลาดแล้วก็เผลอโดนบาดพ่อและพระเอกก็รีบมาดูแผลโดยมันบาดลึกทำให้พ่อต้องรีบพาเธอไปโรงพยาบาลและก็ขอให้อย่าบอกเรื่องนี้กับแม่นะแต่พอเธอกลับมาแม่ก็จับได้และก็บ่นว่าแกต้องเย็บตั้ง5 เข็มเจ็บตัวเพราะงานไม้อยู่หลายครั้งก็เพราะว่าร่างกายของแกไม่เคยชินกับมันหมายความว่าแกไม่มีพรสวรรค์ครั้งที่แล้วไปแข่งอะไรก็ไม่ได้รางวัลกลับมาแกน่าจะรู้ว่าควรเลิกจะดึงดันทำในสิ่งที่ไม่เข้ากับตัวเองไปทำไมแล้วแม่กับเธอก็ทะเลาะกันนางเอกก็ได้มานั่งร้องไห้อยู่บนรถทัวร์พระเอกได้ยินทั้งหมดจึงรีบตามมาและก็ยื่นตลับเมตรที่เธอหาตอนแรกให้แถมเขายังนั่งรถไปสถานที่ทำงานกับเธอด้วยพอทั้งสองคนมาถึงก็ได้ถ่ายรูปทำรายงานกันใหญ่ทั้งสองคนก็ได้เดินดูและถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานแถมพระเอกก็ยังมัวแต่ถ่ายไม่ดูทางทำให้เธอไปอยู่ในอ้อมแขนเขาซะงั้นยังไม่พอแค่นั้นทั้งคู่มักจะแกล้งกันเสมอระหว่างที่ทั้งคู่มานั่งพักและทานอาหารยองจูก็ได้โทรหาเธอเพื่อชวนไปถ่ายรูปทำรายงานด้วยกันแต่ว่าเธอก็ดันมาแต่เช้าเธอจึงบอกว่านายน่าจะบอกฉันให้เร็วกว่านี้พวกเราจะได้มาด้วยกันกีจุนก็อยู่กับเราด้วยเนี่ยพี่ชายของเขาก็ได้เดินมาถามว่าจะเลือกซอยอนหรือจีวอนจะเป็นใครก็ควรจะรีบตัดสินใจเถอะนะจะจับปลาสองมือมันทำไม่ได้หรอกจังหวะที่นางเอกชมสถานที่เธอก็เกือบหัวจะไปชนแต่พระเอกก็ได้เอามือมาลองไว้ทันฉากนี้ต้องบอกว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันโคตรน่ารักพระเอกก็แอบหันไปมองเธอที่ยืนถ่ายภาพเขาก็รู้สึกหวั่นไหวและคิดว่าเธอน่ารักจริงๆแถมยังแอบถ่ายรูปเธอเอาไว้ด้วยพอทั้งคู่นั่งรถกลับด้วยความเหนื่อยทำให้ทั้งคู่เผลอหลับซบกันตลอดทางแจฮยอกก็บังเอิญไปเห็นโทรศัพท์ของแจฮีแถมยังแอบไปดูแชทที่ทั้งสองคนคุยกันอีกที่แจฮีบอกว่าฉันได้ไปบอกแล้วนะว่าเป็นคนโยนกระถางต้นไม้เขาจึงแอบพิมพ์ไปเองว่าเธอโยนกระถางต้นไม้ทำไมถ้าไม่ใช่เธอเป็นคนทำแล้วใครกันล่ะที่ทำซอยอนก็เห็นว่ามันแปลกๆจู่ๆแจฮีก็กลับมาซะก่อนทำให้เขาต้องรีบวางโทรศัพท์เอาไว้เขาจึงรีบมาบอกประธานว่าไม่ใช่แจฮีทำแน่นอนซอยอนเป็นคนให้เธอพูดแบบนั้นคนที่แซยอนต้องออกมาปกป้องมีแค่2คนคนแรกก็คืออึนบีแต่ว่าวันนั้นเธออยู่ในห้องส่วนคนที่2ก็คือยองจูแฟนของเธอนั่นแหละภาพก็ตัดไปที่ยองจูพาพี่ชายมาขึ้นศาลเพื่อจะขอเวลาเลื่อนการพิจารณาคดีออกไปต้องการรวบรวมหลักฐานเพื่อเป็นการฟ้องร้องกับบริษัทผู้จัดการก็ได้มาที่นั่นแล้วก็เห็นยองจูเขาจึงจำได้ว่านี่เป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนประธานเขาจึงรีบโทรไปบอกเธอว่ายองจูเป็นน้องชายของคนที่ฟ้องร้องบริษัทเราพอยองจูกลับมาที่โรงเรียนประธานก็เรียกเขาเข้ามาพบเพื่อถามว่าเคยขึ้นไปบนดาดฟ้าไหมฉันมีของจะคืนให้นายนี่คือของนายไม่ใช่หรอแล้วเธอก็ยื่นพวงกุญแจให้กับเขาไปสวยแล้วไงยองจูตอนนี้ประธานก็รู้ความจริงเธอจึงมาสั่งครูใหญ่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ไล่ยองจูออกจากโรงเรียนซะจะหาวิธีอะไรก็ได้ซอยอนก็ได้มาถามแจฮีว่าเธอส่งข้อความแบบนั้นมาทำไมแล้วก็ได้เปิดข้อความให้เธอดูแจฮีก็บอกว่าฉันไม่เคยส่งข้อความแบบนี้ไปนะแล้วเธอก็นึกขึ้นได้ว่าตอนนั้นแฟนของเธอแจฮยอกอยู่ด้วยต้องเป็นเขาแน่ๆที่ส่งไป ยองจูก็ได้มาคุยกับครูอีเพื่อขอโทษที่เข้าใจเขาผิดแถมยังพูดเรื่องที่โยนกระถางต้นไม้ใส่รถประธานก็เพราะเรื่องพิจารณาคดีของพี่ชายพี่เกิดอุบัติเหตุระหว่างฝึกงานตอนที่เรียนอยู่ที่นี่ไม่ใช่แค่โรงเรียนที่จะไม่สนใจแต่พวกเขายังเข้าข้างบริษัทศาลใกล้จะตัดสินแล้วแต่เราไม่มีความหวังเราต้องการแค่คำให้การของใครสักคนครูพอจะเป็นพยานช่วยผมได้ไหมซึ่งครูก็เห็นใจและบอกจะลองเอากลับไปคิดดูระหว่างที่เขามาซื้อของก็บังเอิญมาเจอแม่ของกยองมินท่านก็ได้พาเขามาทานอาหารและถามว่าผ้าพันคอนี่เป็นยังไงบ้างนายส่งมาให้ฉันทุกปีนายก็รู้ใช่ไหมกยอกมินจะซื้อผ้าพันคอแบบนี้ให้ฉันทุกๆวันเกิดถึงกยอกมินจะจากไปแล้วแต่ทุกๆปีวันเกิดก็ยังมีนี่ส่งมาที่บ้านแค่นายนึกถึงฉันฉันก็ดีใจแล้วโดยความจริงแล้วพระเอกเป็นคนส่งให้ทุกปีวันต่อมายองจูก็ได้ยินรุ่นพี่พูดถึงพระเอกที่ถูกไล่ออกจากการเล่นเทควันโดเขาจึงถามถึงเรื่องทั้งหมดรุ่นพี่ก็ได้บอกว่าหมอนั่นไปแข่งทีไรก็แพ้กลับมาทุกครั้งเขาจึงหันไปมองพระเอกและสับสนว่าทำไมหมอนั่นถึงเลิกเล่นแล้วพูดแบบนั้นด้วยล่ะจากนั้นทั้งเขาและพระเอกก็ได้มาที่ทะเลที่กยอกมินชอบมาด้วยกันพระเอกก็พูดว่านายเลี่ยงฉันมาตลอดแต่ที่นี่นายหนีไปไหนไม่ได้ฉันมาที่นี่ทุกปีนายตั้งหากที่เป็นคนหนีไปหนีจากเทควันโดหนีจากเมืองนี้และนายก็หนีจากกยองมินเขาก็พูดสวนว่าถ้าไม่ใช่เพราะนายกยองมินก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่พระเอกก็พูดสวนว่าถ้าไม่ใช่เพราะฉันกยองมินก็อาจจะมีชีวิตอยู่ก็ได้ถ้าวันนั้นฉันไม่ดึงนายเอาไว้นายก็คงจะตายไปด้วยนายเอาแต่โทษฉันแล้วมันทำให้นายรู้สึกดีขึ้นไหมนายเองก็เจ็บปวดเหมือนกันและทั้งสองคนก็ต่อยกันไม่ยั้งหนังก็ฉายให้เห็นว่าพอกยองมินเสียชีวิตไปยองจูก็ได้มาร่วมงานศพแล้วเอาแต่นั่งรอว่าพระเอกจะมาไหมแต่ว่าพระเอกก็เลือกที่จะไปแข่งเทควันโดเพื่อจะเอาเหรียญทองมาให้ได้ตามที่เคยสัญญากันไว้3คนแต่เขาก็ยังช็อกและเสียใจทำให้เขาแข่งไม่ชนะยองจูก็นั่งรอพระเอกอยู่นานเขาก็ได้เห็นรูปที่พระเอกไปแข่งเขาจึงคิดว่าหมอนั่นเห็นแก่ตัวเกิดเรื่องขนาดนี้ยังไปแข่งเพื่อตัวเองนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาโกรธและก็เลิกคบกับพระเอกเพราะความเข้าใจผิดทั้งสองคนก็ได้มาที่โรงพักยองจูก็ถามว่าทำไมนายไม่ไปงานศพกับยองมินเรื่องนั้นฉันยกโทษให้นายไม่ได้ปู่ก็ได้รีบมารับตัวพระเอกและก็ได้ขอคุยกับยองจูสองคนท่านก็ได้บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องวันนั้นสีหน้าของกีจุนก็เปลี่ยนไปนายเองก็คงเหมือนกันแต่มีแค่พวกนายสองคนไม่ใช่หรอที่จะเข้าใจความเจ็บปวดของกันและกันกีจุนเป็นคนโง่ที่ไม่รู้จักถอยเพราะงั้นฉันอยากขอให้นายสงสารและเห็นอกเห็นใจกันนั่นคือสิ่งที่เพื่อนเขาทำวันต่อมานางเอกก็เห็นว่ายองจูและพระเอกหน้าทั้งคู่มีแผลแสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรกันมาแน่ๆทุกคนก็ได้มาให้ครูอีช่วยสอนและคิดไอเดียในการทำโปรเจกต์ซึ่งพระเอกก็ได้เดินเข้ามาเพื่อจะขอเข้าทีมโดยยองจูก็ยอมให้เขาเข้าร่วมนางเอกก็ได้เดินคุยกับยองจูว่าฉันต้องอาหารไม่ย่อยแน่ๆมันก็เป็นเพราะพวกนายนั่นแหละตอนที่กีจุนเดินเข้ามาในห้องชมรมเมื่อกี้ฉันกลัวจริงๆว่าพวกนายจะทะเลาะกันอีกนะถึงฉันรู้ว่านายจะไม่ชอบหน้ากีจุนแต่ตอนนี้นายเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมเขาก็พูดสวนว่าฉันจะไม่สนใจอะไรอีกแล้วเจอกันทีไรเธอก็พูดถึงแต่เรื่องกีจุนแล้วมานั่งยังดีอยู่ใช่ไหม เธอก็บอกว่าวิวที่ดาดฟ้าฉันสวยมาก เวลานั่งม้านั่งแล้วมองมันก็คือโคตรฟิน เธอจึงชวนเขาให้ลองไปนั่งด้วยกัน นางเอกก็รู้สึกว่าอาหารไม่ย่อย เธอจึงรีบไปทานยาแล้วมานั่งคุยกับเขา แต่เหมือนว่ามันจะไม่ดีขึ้นเลย เขาจึงบอกให้เธอไปเอาเข็มกับด้ายมา เพื่อจะเอาเข็มจิ้มไปที่นิ้ว มันจะช่วยให้รู้สึกดีแล้วก็หายได้ เธอก็กลัวแล้วก็เกรงจับมือเขาแน่น พอเขาจิ้มจริง ๆ ปรากฏว่ามันหาย เธอก็บอกว่ามันดีขึ้นจริง ๆ หรือว่าฉันคิดไปเองนะ นายนี่เก่งไปหมดซะทุกเรื่องจริง ๆ เขาก็ได้หันไปมองเธอแล้วรู้สึกเหมือนว่าต้องมนต์สะกด เพราะเธอช่างน่ารักก็ทำให้เขาใจเต้นแรง จากนั้นครอบครัวนางเอกก็ได้ไปเที่ยว แล้วให้นางเอกอยู่บ้านคนเดียว แถมยังลืมกุญแจบ้านเอาไว้ด้วย นางเอกจึงต้องไปนอนชั้นบนกับพระเอกก่อน โดยแม่ก็ได้โทรบอกปู่ให้เรียบร้อย เขาก็ได้ให้เธอยืมชุดแล้วมานั่งทำรายงานด้วยกัน เพราะพรุ่งนี้จะต้องนำเสนอกันแล้ว ระหว่างที่ทั้งสองคนทำงานกันจนดึก นางเอกก็ได้เผลอหลับไปก่อน เขาก็ได้หันไปมองเธอแล้วรู้สึกหัวใจเต้นแรง เหมือนว่าเขาเริ่มหวั่นไหวให้เธอซะแล้วล่ะ พอเธอตื่นขึ้นมาทั้งคู่ก็ได้จ้องมองตากันและกัน พอตอนเช้าพระเอกก็ได้รีบมาที่โรงเรียน จนเขาลืมเอาแฟลชไดรฟ์มานำเสนองาน เขาจึงรีบโทรไปบอกนางเอกให้เอามาให้เขาด้วย เธอจึงมาเปิดหาในโต๊ะทำงานของเขา และเธอก็ได้มาเห็นแผ่นไม้รูปหัวใจ ที่ตอนเด็กเธอให้กับเขาเป็นการสารภาพรัก แถมเธอยังเห็นแผ่นไม้อีกอัน ที่เขาได้ทำเอาไว้แล้วก็เขียนว่าฉันก็ชอบเธอเหมือนกัน จากนั้นเธอก็ได้มาที่โรงเรียน และก็มาฟังพระเอกนำเสนองาน ซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ดีจริง ๆ พอเขาได้นำเสนองานเสร็จ เพื่อนก็ได้เผลอเปิดสไลด์สุดท้าย มันเป็นรูปของนางเอกที่เขาและเธอได้ไปชมสถานที่ด้วยกัน พอทุกคนเห็นก็แซวกันใหญ่ว่าพวกเขาไปเดทกันหรอ รูปนี้มันยังไง เหมือนไม่ได้ไปทำงานแต่ไปเดทกันเลย นางเอกเธอจึงมานั่งทบทวนตัวเอง ว่าเธอยังรู้สึกกับเขาอยู่ไหม ซึ่งเธอก็ได้คำตอบที่ชัดเจน ว่าเธอยังชอบพระเอกไม่เปลี่ยน เธอจึงเรียกเขามาคุยโดยเธอก็ได้บอกว่า ฉันมีเรื่องอยากจะบอกนาย ฉันคิดว่าฉันน่าจะชอบนาย ทางด้านยองจูก็ได้เรียกซอยอนมาพบ โดยเขาก็ได้พูดว่าฉันคิดว่าบอกต่อหน้าน่าจะดีกว่า พวกเราพอกันแค่นี้เถอะนะ เลิกแกล้งเป็นแฟนปลอมๆเพื่อหลอกทุกคน เอาละไงสองคู่สองอารมณ์ คู่หนึ่งสารภาพชอบ ส่วนอีกคู่หนึ่งสารภาพเพื่อหยุดความสัมพันธ์ ตอนนี้คือลุ้นคู่นางเอกกับพระเอกมาก เพราะก็ยังสงสัยว่าพระเอกยังชอบเธอไหม แต่ก็เสียดายยองจู เพราะก็แอบเชียร์ให้เขาเดินหน้าจีบนางเอกเหมือนกัน โอ้ยสับสนไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าคู่ไหนจะสมหวังกันเลย แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อ เราต้องมารอลุ้นใน EP ต่อไปกันนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย